Hello กับสวัสดีนะคะ วันนี้ออกบ้านได้จ้า ออกมาย่างตลาดพี่น้อง มาย่างตลาดในเมืองจ้า มาย่างตลาดในเมือง บ่ได้มาโดนแหละพี่น้อง ตลาดรู้สึกว่าตลาดใหญ่ขึ้นกว่าเก่านะยายเนาะ ตลาดใหญ่ขึ้นกว่าเก่าแล้วก็ โอ้ทรงสะอาดเลย สะอาด มากับใครเอ่ยนางมากับใครพี่น้องมากับลิงลิง มากับลิงลิงแม่น้องลิงด้วย ที่นั่งขึ้นมาเมื่อนี้ก็คือว่าขึ้นมาหาซื้อเสื้อรถพี่น้องฮะขึ้นมาหาซื้อเสื้อมอไซค์ มานี่ไปถามในสร้างเขาเจ้าบอกเอารถขึ้นมาเลย สิใส่ให้ มันก็บ่แม่นถูกๆพี่น้องหลักหมื่นจ้า นะคะ เวฟกุญแจใหญ่ เพราะว่ามันแพงนะแพงแพงเพราะหยังเพราะมันเป็นของนำเข้าจากต่างประเทศนะพี่น้องมันเป็นของนำเข้ามาแต่ไทยนะพี่น้องอะไรอิหยังมันก็สิแพง เสื้อมันก็ประมาณหมื่นแล้ว ไปย่างเลาะ หาซื้ออิหยัง นี่มาตอนนี้ มารอบนี้รู้สึกว่า มันกว้างแล้วก็สะอาด สะอาดนกสะอาดตา โอ้อยากแกงหน่อไม้เด้ ผักอันทางนี้จะเป็นโซนผักนะจ๊ะนะ โซนผัก อยากซื้อปีกเป็ดมานั่งปิ้งกินกับบักแก้ว ปีกเป็ดให้เอาตัวเป็ดดีวะ ตัวเป็ด ถอนคนเรียบร้อยบ่ โอ้ยมันยาก แม่นบ่ ให้เราถอนให้ค่ะ แบบให้เราคั่วให้แล้วก็มานั่งปิ้งกิน สุดท้ายก็บ่ได้หยังเนาะบังเอิญเข้ามานี่มาย่างรอๆแรกก็บ่ได้มีเงินนะคะ บ่ได้มีเงินกีบนะพี่น้องเชื่อเลย อยากแกงไข่มดแดงใส่ผักหวานดิ โอ้ คือเก่านั่นแล้วนี่ ถ้วยเท่าไรไข่อะ 30,000หนึ่งเองพี่น้อง 30 โอ้ยนี่ เอาเงินมายืมก็100,000อยาก มี QR ป่ะจ๊ะสิโอนจ่าย QR ก็มีเนาะโอ้ยมีอ่ะ เธอเนี่ย
จานเท่าไรก็ไข่มดแดงนะ
หน่อไม้ก็มีจ้า
บ่
หน่อไม้เจ้าบ่
แม่น
น่าสิใหม่เนาะ
ไง
บ่แม่ค้าจานเท่าไรไข่มดแดงนะ
30
จานละ30
สิมาแกงใส่ไข่มดแดง
30,000นี่ก็50 บาท ไปโลด
เอา QR อันนี้อยากกินก็ยับ อันนี้ที่มาแกงพี่น้องคิดอยากจ้า ปีทั้งปีตั้งแต่
แม่น
ตายคืนมายังบ่ได้ไปเยี่ยมไข่มดแดงจักเทื่ออยู่เลยพี่น้อง
ไข่มดแดงมันต้องไปแย่ <laughs> ต้องไปแย่
ท่านได้ไปแย่ไข่มดแดงจักเทื่ออยู่
บ่พอนะคะมีได้
บ่ได้มีเงินนะนี่นะ
เออ
บ่ได้มีเงินสด อันนี้ 50ผู้
แม่น
ขายแพงแท้ขายสามคอนโดที่ยายฮะ
ไปหาคนคนสิได้ไปคนคุย
ไม่ใช่นั่นก็นางบ่
เออแถวนี้ก็มีนะ
บ่มีเงินสดจ้าบาท มาในเมืองยังมาซื้ออาหารบ้านนอกตัวเองอยู่นะคะ
ดีแล้ว
บ่ได้ไปพี่น้อง
ดีแล้วบ่ซื้อตำบักหุ่งมากินพร้อมของโปรด เอาน้ำยานางใส่น้ำ
ผักขาใส่น้ำบอกว่า
ของคาว
เอาอยู่บ่ผักขา
โอ๊ยมาหา
เก่งใส่หน่อไม้ดิ
บ่แถมบ่ผักขาค่ะ
ค่ามาหาพันปี เออไข่มดแดง
ไปทะไลไล่ดู
มาสิไล่
เจ้าสิไปแกงแล้วบ่จักหน่อไม้บ่จักผักหวาน
แล้วก็ 3 เป็น 8 8 เป็น 20 เป็นแสน แสน 110,000
110,000
ซื้อกับข้าวนะคะ
200 บาท
10 บาท 20 บาท 100 หนึ่งน่ะ
200 บาทพอดี 200 กว่าหน่อย
โล
ไปคิวอาจะมัน
โล กูใช้โอนเข้ามึงเด้อ
110,000 โอ้ย เงินนั่น เงินดำมัน
ไหนก็
2-3 แสนนี่บ่พอสิหิ้วหยังเมือดอกพี่น้องเอ้ย
ไปชูที่ตกบ่เข้าใจนี่แล้วเรื่องปวดหัวปวดหัวกับตัวเลข
สี่ห้าโต ห้าโต
105เหรอ
เออ
1 2 3 4มันไม่ใช่ล้านหรออีนี่มึงนะบอกกูถูกกูนี่ หน่วยสิบห้อยพันหมื่นแสน
ป๊า ดกดอีหยังนะเบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่ะ
ธนาคารลาวโอ้ยอย่าว่าค่ะ โอนข้ามธนาคารก็บ่ได้พี่น้องบ่ได้มีเงินสด
ต้องเลือก ต้องเลือก
โอนข้ามธนาคารเพิ่นเลือกโอน
เลือกธนาคาร ปะ
ยืมแม่น้องลิงอีกนี่นะ พ่อจูจะพาคุณดอก
<laughs> ไป
เดี๋ยวค่าเป็ดอีกเดี๋ยวจะโอนจ่ายค่าเป็ดอีกเท่าเดียว ไป สิเมื่อปิ้งเป็ด สั่งเป็ดแม่ลิงลิงอยู่บ้านเป็ดตัวเองก็มีอยู่ เพิ่นว่าจะขายเป็ด เป็ดตัวเองก็มีหักบ่อยากเฮ็ดบ่อยากขาบ่อยากหยังมัน แห่งดีว่าเอาเป็ดอยู่เฮือนเพิ่น
กินได้
พาพี่น้องยังหลอกกันนะคะ ลูกชิ้นปลาหมึก ปลาหมึกกล้วย เฮ้ย หอยแครงสดๆหอยแครงหอยแครง ไม่ใช่หอยแครงหอยคาง ออกกลับ นี่เฮียมาลองต้องแต่งในแสนป่าย เฮียมาลองต้องแต่งในแสนป่ายแล้ว ออกก่อนเจ้า อันนี้ยังนี่นะ จักจั่นตัวอ่อนบ่ อยากชิมหากบ่มีเงิน
แพง โล2 ขีด 50 เมื่อกี้นี้ยังบอกครูให้คลำมาส่งขยะ
บ่เคยกินเด้บ่เคยกินโตจักจั่นอ่อนนะพี่น้อง
มันก็สีแทบอยู่ได้มันอ่อนๆนุ่มๆ
ปีทั้งปีเฮ็ดได้กินเท่านึงแล้ว ป่น มาเบิ่งลองเบิ่ง ไป เมือ เมือ ชวนป้าลุงเมือเดี๋ยวนี้เว้ย เมือกันเว้ย บ๊ายบาย เมือก่อน เอาก่อน ขึ้นมาเวียก สุดท้ายก็สิแก่รถมอไซค์ขึ้นมาให้เขาซ่อมอยู่พี้ ใส่เปลือก ใส่ของแท้มันเองเนี่ย มันเลยแพง สิใส่ล้อแม็กออกไป <laughs> เพราะล้อมันก็เบี้ยว
มันต้องเอาปีแก่มาก มัดดอก
ทางในเมืองเลยพี่น้อง ยังอยู่ในปากช่องเลยนะ อันทางในกลางบ้านเขาได้พี่น้อง
มันทางปูน
ทางคอนกรีต ทางอันลาดยางนะ มีแต่เส้นหลักนั่น อยู่ในหมู่บ้านเขาก็เป็นนั่นแหละ ทางดินแดงไงกุ้มไงกล่อง
บ้านเฮาแหละ ไปมาทางเขตนอกนะ เขาได้ทางคอนกรีตมาแล้วในเมืองไม่ได้
เออ อยู่เขตบ้านนอกยังมีแต่ทางคอนกรีต บัดในเมืองเพราะว่าไงกุ้มไงกล่อง
ยามฝนยังมาบ่ได้ เพราะว่ามันเป็นดินเหนียว ลิงลิงกาเห็นบ่โฮงเฮียนอันนี้ บ่โฮงเฮียน ง่ายไว้ขี่รถเป็นแล้วก็มาเข้าโฮงเฮียนเอง
จะลุงชวนขึ้นมายัง พี่น้องจ้า มันแล้วพระจากกันนะจ๊ะ ก่อนขอบคุณคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วเจ้าค่ะ โดยสบายดี สวัสดีป้าลุงหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมโตเป็นบ่าวแล้วครับ